ได้ลายบ่เฮ้ย เอาผักอีสมดังคมด้วย ผักอีคมหรือผักอีผักอีสมเฮ้ย
ไข่คม
ผักอีคม
อืม
ผมหาหน่อไม้พี่น้องผมกับสาวๆ ได้หลายบ่นี่ในถุงยางนี่ ขาวๆเลย
เห็นหน้าท่านผู้ชม อ้าหน่อไม้ไผ่เลย ใหญ่อะดิ เอาไปทิ้มมันนี่นะอ่ะโอ้ย โอ้เห็ดตกเลย โอ้ซ้อมแล้วก็หน่อไม้น่ะก็มาเจาะทงหมดเลย
มีแต่ผู้สาวมาหาหน่อไม้บัดนี้พี่น้อง หนึ่งสาวยังบ่ไปอยู่โอ้สาว อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ช่วงโควิด กักโตพุ่นว่าซั่นพุ่น